วันนี้เนี่ยก็มีกลเก่าโบราณนะครับ เอามาสอบถามเพื่อนๆนะที่อาจจะเป็นมือใหม่นะ ส่วนที่เป็นมือเก่าที่รู้แล้วก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวอาจจะแบบเอออาจจะทำให้คนที่มือใหม่ๆเขาแบบเป็นมานั่งดูเฉลยอะไรเงี้ยอ่ะมือใหม่ๆมาดูกันนะ อันนี้มีชื่อว่า เป็ดกินหอยนะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นกลเก่าๆนะในหอสมุดแห่งชาตินะเขาบอกว่า หมากขาวเนี่ยต้องเดินนะหนึ่งหนึ่งทีหนีสองทีไล่ก็คือเป็นฝ่ายเดินก่อนได้เดินสองทีนะครับ ฝ่ายหนีได้เดินแค่ทีเดียวนะ อ่ะหนึ่งทีสองทีมันจะไปเดินยังไงอ่ะคือมันอับอยู่ใช่ไหมมันเดินบ่ได้อ่ะ อ่ะวิธีการเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยละ นี่ครับ นี่เป็นไง คือคุณมัวแต่มาแต่แก้โคนตรงนู้นอ่ะเอาโคนหนีนู่นนี่นั่นมันมันไม่ทันหรอกนะเอาโคนถอยลุกเลยมันไม่ทันนะต้องแบบนี้เท่านั้นนะเอาเรือให้กินนะพอเอาเรือให้กินเสร็จเนี่ยก็ ทิมเบี้ยเข้าไปนะลุกจน very good ไหม <laughs> กลแบบนี้โคตรเท่อะ